เอาน้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ เอาเอาเอาช็อกโกแลตด้วยนะคะแล้วสตรอเบอรี่ค่ะ เอาเอาน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ อันน้ำองุ่นนะคะอันนั้นน้ำองุ่นนะคะ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่อยู่นี่ค่ะ ค่ะใส่ในน้ำแข็งเลยนะคะ ใส่ในน้ำแข็งนี่นะคะ น้ำแข็งนะคะ
ไอด้าอยู่นี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ค่ะ ค่ะลูกค่ะ อ้ำอ้ำอ้ำค่ะ ค่ะ ขายไอติมเหรอคะ ครับแท่งกี่บาทครับ กี่บาทครับ สิบบาทอะครับ เอาตังค์ไปครับ ตังค์ไปครับอืมคิดตังค์ด้วยนะครับ ครับ คิดตังค์ด้วยนะครับอ่ายี่สิบบาทครับ อืม อืมขายตลาด อ่า
เคาน์เตอร์หน่อยค่ะ ขอเชิญน้องอินเอที่หน้าเคาน์เตอร์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ